นายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่า รัฐบาลพร้อมสนับสนุนและผลักดันภาคธุรกิจท่องเที่ยวสอดรับกับรายงานจากสมาคมโรงแรมไทยและธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งพบว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการที่พักแรมเดือนสิงหาคม 2565 มีอัตราการเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ 48% ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเดือนกรกฎาคม 2565 พร้อมคาดการณ์ว่าอัตราการเข้าพักเดือนกันยายน 2565 จะเฉลี่ยอยู่ที่ 40% โดยนักท่องเที่ยวชาวไทยเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ 1.7 คืนต่อโรงแรม นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าพักเฉลี่ย 3.3 คืนต่อโรงแรม ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นกลุ่มเอเชียและตะวันออกกลางจำนวนกว่า 62% รองลงมาคือยุโรปตะวันตก อเมริกา รัสเซีย ยุโรปตะวันออกกลางตามลำดับค่ะทางนี้จากข้อมูลสำนักตรวจคนเข้าเมืองระบุว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยตั้งแต่ต้นปี 2565 จนถึง 8 กันยายนที่ผ่านมามียอดสะสมอยู่ที่ 518,172 คนแล้วนะคะ โดยจากการประเมินแนวโน้มนักท่องเที่ยวต่างชาติล่าสุดรัฐบาลยังคงเป้าหมายดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยตลอดปี 2565 เอาไว้ที่ 10 ล้านคน จากเดิมที่คาดไว้ 6 ล้านคนในปีนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังพบสัดส่วนการจ้างงานภายในสถานประกอบการโรงแรมที่พักเพิ่มขึ้นกว่า 75% โดยส่วนหนึ่งเป็นการจ้างงานพนักงานใหม่ค่ะเพื่อเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นปลายปีนี้ด้วยอย่างไรก็ตามรัฐบาลจะเร่งผลักดันธุรกิจภาคการท่องเที่ยวให้สามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องควบคู่กับการวางมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวต่างๆปรับเปลี่ยนแนวทางการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ๆค่ะซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนส่งเสริมภาคธุรกิจให้พร้อมที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ